PP FILMTV ภูมิใจเสนอ Siam Smile เที่ยวที่นี่มีแต่รอยยิ้ม ร่วมเดินทางโดยฮุนไดเอรันตา สนับสนุนข้อมูลการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Siam Smile
เที่ยวที่นี่มีแต่รอยยิ้มค่ะ
ใช่แล้วครับ Unseen Thailand วันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ จะชวนเราไปชาร์จแบต
อือหือ
เที่ยวแบบสบายๆชิลๆครับกับกิจกรรมกินลมห่มทรายที่สวนสนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ ว้าว ค่ะ ค่ะอุ้ยน่าสนใจมากเลยนะคะ ไอ้กินลมอะค่ะ
ใช่ครับ
เข้าใจ แล้วห่มทรายมันเป็นยังไงคะ
อ๋อก็เพราะว่าทริปนี้นะครับพี่หนิงจะเป็นโปรแกรมเพื่อสุขภาพครับ จะไปแบบเที่ยวแบบแนวธรรมชาติบำบัดนั่นเอง
ค่ะ ว้าว เยี่ยมเลย
การห่มทรายนะครับก็คือการที่เราเอาตัวเองเนี่ยไปหมกอยู่ในทรายครับพี่หนิง
โอ้โห
เพื่อทำการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุและก็ธาตุต่างๆนะฮะจากท้องสมุทรเข้ามาหาตัวเรานั่นเองครับ
ไม่เคยเห็นเลย อ๋อค่ะ น่าสนใจเลยนะคะท่านผู้ชม งั้นเราจะไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ กับรถคันนี้นะคะฮุนไดเอลันต้าค่ะ
ไปเลยครับ
Siam Smile
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่สวนสนประดิพัทธ์แล้วนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ฮุนไดอีลันตราครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปยังพื้นที่กิจกรรมกินลมห่มทรายนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่ามันจะสนุกสนานมากขนาดไหน ไปเลยครับ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วครับท่านผู้ชมที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับทะเลสวยมากๆน่าเล่นสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะอากาศก็ดีด้วยนะคะแม้ว่าแดดมันก็จะมีบ้างนะคะอ่อนๆนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ร้อนเนาะ
โอ้ยกำลังแบบเหมาะสมกับการลงเล่นทะเลเลยครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็เดินกินลมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อคะคุณมาโซ่
ใช่ครับ กิจกรรมวันนี้เรากินลมห่มทรายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้เลยท่านผู้ชมนี่แหละห่มทรายที่เรากำลังจะทำต่อไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารอเย็นๆหน่อย
ตอนนี้เขากำลังใช่เขากำลังขุดเตรียมไว้นะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเลยที่เตรียมรอจะหมกทรายห่มทรายนะคะ
ขุดหลุมเตรียมฝังเราอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจะดีกับสุขภาพยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ
มากเลยแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
เออ ฝาก ใคร
แล้วก็หลายๆอย่างนะวันนี้อีกนะ
Siam Smile วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมากินลมห่มทรายกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจะกินลมจะห่มทรายกันแบบไหนไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีกลุ่มผู้รักสุขภาพนะคะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะก็มาเริ่มลงน้ำแล้วนะคะเพื่อที่จะมาเต้นแอโรบิกในน้ำนะคะโดยมีคุณหมอบรรจบนะคะซึ่งเป็นวิทยากรเมื่อสักพักนี้นะคะจะเป็นคนที่ดูแลในการที่จะเต้นแอโรบิกในวันนี้ค่ะและนี่ค่ะน้องโจ้นะคะเตรียมพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวน้องโจ้ก็จะไปลงไปแอโรบิกด้วยนะคะก่อนที่จะไปห่มทรายกันต่อไป
น่าสนุกมากครับ
ใช่ค่ะอ่ะตามไปเลยค่ะ
การเดินในน้ำหรือเต้นแอโรบิกในน้ำนะครับเป็นการออกกำลังกายอีกทางหนึ่งเพราะในน้ำมีแรงพยุงตัวทำให้น้ำหนักที่กดลงแนวสันหลังสะโพกหัวเข่าและส้นเท้าน้อยลงไปกว่าขณะที่เราอยู่บนบก และผลก็คือคนที่อ้วนคนที่ปวดหลังปวดเข่าจะสามารถเดินในน้ำหรือแอโรบิกในน้ำได้สบายมาก เพราะจะได้กล้ามเนื้อต่างๆและสลายพลังงานได้ดีกว่าการออกกำลังกายบนบก สำหรับการแอโรบิกในน้ำหรือการออกกำลังกายในน้ำที่ดีน้ำควรจะมีความลึกระดับอกถึงจะใช้ได้ครับและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือมีปัญหาเรื่องปวดเข่าแม้กระทั่งคุณแม่ตั้งครรภ์หรือหลังคลอด ที่แรงดันน้ำจะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นโดยอัตโนมัติเลือดที่มักจะคั่งอยู่ตามขาและเท้าของคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เส้นเลือดโป่งพองก็จะไหลกลับสู่หัวใจได้โดยง่ายขึ้นครับ อาการปวดหลังปวดเข่าก็จะทุเลาเบาลงครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายในน้ำ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเป๋าสดชื่นคลายเครียดแล้วยังช่วยรักษาโรคอ้วนโรคปวดหลังปวดเข่าพร้อมเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนให้แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ มาเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อด้วยการแอโรบิกในน้ำกันดีกว่าครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกวันครับที่ 02 615 8822 ต่อ 133 หรือ 134 ก็ได้ครับ
ตอนนี้น้องโจ้ก็แอโรบิกในน้ำเสร็จแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะน้องโจ้สบายไหมคะ
ใช่ครับ สบายครับเห็นอยู่ในน้ำเหมือนกันอย่าคิดว่าไม่เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันเมื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกดีมาก
เหนื่อยมากกว่าอยู่บนบกอีกนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปไปทำอะไรเดี๋ยวไปต่อไปทำอะไรคะ
ต่อไปก็ถึงทีเด็ดของทริปนี้แล้ว
หมกทรายนะคะเดี๋ยวน้องโจ้ก็จะไปหมกทรายนะคะประมาณ20นาทีค่ะเดี๋ยวตามกันมาเลยดูเลยดีกว่าค่ะ
การหมกทราย เราจะไปหมกทรายนะครับ มาดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะน้องโจ้นะคะแล้วก็คุณหมอนะคะคุณนายแพทย์บรรจบนะคะก็อยู่ในดินแล้วนะคะอยู่ในทรายนะคะก็เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขากัน เป็นไงคะน้องโจ้ ได้หลุมแล้วนะคะคุณหมอนอนเลยนะคะ จองแล้วนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณหมอนิดนึงค่ะ คุยได้เลยไหมคะ ค่ะค่ะอันนี้คือใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
สัก30 นาที
30 นาทีแล้วพอเรา
อ่า
อบเขาเรียกว่าอะไรนะคะห่มทราย
หก
ใช่ไหมคะพอห่มทรายแล้วเนี่ยไอความรู้สึกตอนห่มนี่จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นจะรู้สึกแน่นๆหน่อย
ค่ะ
นะแน่นๆ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ดีเหมือนกันอ่ะ อาจจะรู้สึกว่าถ้าเวลาตัวเองจะถูกฝังจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
เออ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไม่เคยถูกฝังอย่างนี้นะคะก็จะรู้สึกแน่นหมายว่าแน่นหน้าอกอะคะ
ใช่ใช่ รู้สึกแน่นๆไปทั้งตัว นะ
อ๋อค่ะ
อ่าใช่ไหม
แล้วจะดีกับ สุขภาพยังไงคะ
ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็คือเราต้องเลือกทรายที่เป็นระดับเนี่ยให้เป็นทรายที่มีความชื้นของทะเลนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าห่างเกินไปมันแช่แห้งเกินไปจะไม่ได้ผล
อ๋อค่ะ
นะ ทีนี้ไอ้ไฟที่ชื้นๆเนี่ยมันเปียกน้ำทะเลอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลามันสัมผัสผิวของเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนประจุอิเล็กโทรไลต์ต่างๆนะ
อืมค่ะ
และ ระหว่างทรายระหว่างน้ำทะเลเนี่ยกับผิวของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะก็ในระหว่างนั้นมันก็เกิดการขับพิษสารเสียต่างๆมันก็ออกไป แล้วก็ไอ้เกลือแร่ที่ดีๆก็เข้ามาในตัวเรา
อืมค่ะ
นะ ก็ จริงๆเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเนี่ย อยู่ใกล้ทะเลเราทำตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทะเลก็คือธรรมชาติเนี่ยเราก็จะสุขภาพดีเพราะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้เกลือแร่ของ ในเลือดของเราเนี่ยนะมันเหมือนน้ำทะเลเลย ถ้าเวลาเราทำให้ เกลือแร่ในตัวเราเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำทะเลเราก็จะป่วย
อ๋อค่ะ
บางคนชอบเอาแอลกอฮอล์ไปเจืออะไรเงี้ย
ค่ะค่ะแล้วอย่างคนที่สมควรที่จะมาหมกทรายนี่คือคนที่เป็นโรคอะไร หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นคนปกติก็ได้
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ คนปกติสุขภาพดีก็ทำได้ให้สุขภาพดียิ่งขึ้น
ได้ ค่ะ
ก็เหมือนกับเป็นการขับสารเสียไปปรับอิเล็กโทรไลต์ในตัวเราให้เหมือนกับทะเลให้เป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีความเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะเคยมีรายงานประเภทที่ว่าคนที่เป็นโรคหัวใจโรคความดันเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามัน ห่มทรายบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
นะ สุดท้ายหลายๆคนจะพบว่า ยาความดันก็จะทานน้อยลง โรคหัวใจก็จะดีขึ้น นะและที่สำคัญคือผิวพรรณนะผิวพรรณจะดีมาก
ค่ะ ผิวพรรณก็คือจะเปล่งปลั่งสดใส
ใช่
นะคะ
ต้องรู้อย่างว่าทรายก็คือซิลิกา
ค่ะ
นะไอ้ยิ่งถ้าเป็นทรายหัวหินเนี่ยนะมันทรายมันละเอียด
ค่ะค่ะ
นะ ไอ้ผลึกของซิลิกาเนี่ยมันละเอียด มันระหว่างที่หมกไปเนี่ยมันจะ ปล่อยคลื่นพลังของซิลิกาเนี่ยมาให้เรา และซิลิกามันมีคุณสมบัติเนี่ยในการรักษาโรคผิวหนัง
ค่ะ
และในการรักษาผิวพรรณ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกผิวหนังอักเสบทั้งหลายนะแม้กระทั่งคนเป็นโซไรซิสต่างๆนี้จะพบว่าเวลามาห่มทรายเนี่ย
ค่ะ
ผิวโรคผิวหนังก็จะดีขึ้นหรือหาย
จะเป็นทรายที่ไหนก็ได้เหรอคะคุณหมอ
ใส่ที่ไหนก็ได้นะ
เป็นหาดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
หาไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดสมมติหมอมาติดใจหัวหินเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าทรายที่เนี่ยละเอียด
ละเอียดสะอาดนะคะ
ละเอียดสะอาดแล้วก็ไอ้ความเป็นธรรมชาติมันมากกว่าก็ดี
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนิงจะไปสัมภาษณ์ ผู้ที่ห่มทรายท่านอื่นมั่งแล้วกันว่าจะมีความรู้สึกยังไง
ไปถามเขานะว่าเขารู้สึกหัวใจทั้ง20ดวงเต้นตุ๊บๆที่ปลายมือปลายเท้า
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
คนเรามีหัวใจทั้ง20ดวงไม่รู้
อ๋อเหรอคะโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
อ่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะ คนที่หมกทรายอยู่นะคะ ตรงนั้นจะมีคุณลุงนะคะ ที่ใส่แว่นเดี๋ยวเราไปคุยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าสบายครับ
สบาย
มันดูดปุ๊บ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 ร่างกาย
ดูดนี่หมายถึงดูดอะไรคะ
ทรายมันดูดร่างกาย
ทรายดูดร่างกาย
ครับ
ค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
รู้สึกว่า 76
76แล้วนะคะโอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลย คุณลุงมีโทษทีนะคะ คุณลุงมีโรคประจำตัวอะไร
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะคะ
ครับไม่มี
ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ พยายามหาอะไรทานให้มัน ถูกลักษณะ
ค่ะ
ทานข้าวให้ถูกเวลา
ค่ะ
และไอ้อย่างเผ็ดก็เราก็ไม่เคยทานมาก
ค่ะ ก็เลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์
และ ครับเหล้าเบียร์ก็
ก็ไม่ทาน
ไม่ทาน
บุหรี่ก็ไม่สูบ
ไม่สูบ
อ๋อค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ
นอกจากนี้
และนี่คือมาห่มทรายนี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกครับในชีวิตครับ
ครั้งแรกอ๋อเหรอคะ แล้วจะมาอีกไหมคะ
ก็ถ้าเขามีโอกาสเชิญมาก็อาจจะ
อ๋อ ค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ
ครับรู้สึกดีมันรู้สึกว่ามัน ร่างกายนี่มันเหมือนกับว่ามันมีเลือดวิ่งทั่วไปร่างกาย
อ๋อ คือรู้สึกทันทีนะคะใน 5 นาทีแรกเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็เดี๋ยวอยู่ต่ออีกประมาณสัก 25 นาทีนะคะ
ครับผม
ก็จะรู้สึกดียิ่งกว่านี้นะคะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณคุณลุงค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่หนักนะ
ค่ะ
ราดน้ำลงไปมันก็รู้สึกว่า มัน
เย็นสบาย
เย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนอะไร
อ๋อค่ะ โอเคค่ะขอบคุณคุณลุงมากค่ะ
ก็ลง ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะเข้าไปคุยกับท่านผู้อำนวยการทททนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คุณพสิตาอินทพันธ์นะคะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ. เป็นไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีนี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะสบายดี เป็นครั้งแรกค่ะครั้งแรกของหัวหินนะคะ
ครั้งแรก ครั้งแรกของหัวหิน แต่ท่านผอ.เคยหมกทรายมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะ เคยหมกค่ะ ที่เกาะทะลุค่ะ
อ๋อ ก็คือทรายที่ไหนก็ได้หาดไหนก็ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้คือโครงการนี้คือ มีแนวความคิดไงถึงจัดที่นี่ครั้งแรก
คือจริงๆแล้วหัวหินเนี่ย มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคู่รัก
ค่ะ
คู่แต่งงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความรัก
ค่ะ
ที่อื่นเขาทำเชิญชวนกันไปแต่งงานแต่เราอยากจะเชิญชวนคู่รักคู่ซี้เนี่ยมารักสุขภาพกัน
ค่ะ
เพื่อให้เขาเนี่ยได้ครองรักกันยืนยาวอะค่ะ
ค่ะก็คือเป็นธีมของวันวาเลนไทน์นะคะส่วนของเดือนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีอีเวนต์แบบนี้เรื่อยๆ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วก็คือจะไม่หมกเฉพาะวันแห่งความรักอย่างเดียว
ใช่ใช่เพราะเราจะวางหัวหินให้เป็นชายทะเลที่รักสุขภาพ
ค่ะ
ให้มันแตกต่างจากที่อื่น
ค่ะแล้วหลังจากที่หมกไปแล้วนี่ประมาณกี่นาทีคะ
อืมน่าจะประมาณสัก10แล้วมั้งคะ
10 นาทีรู้สึกไงคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะสบายดี
ก็สบายดีนะคะแล้วก็ใช้เวลาหมกประมาณ
ค่ะ ประมาณ20นาที
20 นาทีนะคะหลังจากนั้นก็พอหมกเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ค่ะ ก็จะไปล้างตัวในทะเล
อ๋อไม่มีอะไร
ค่ะไม่มีอะไรเพราะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้ว
ค่ะแล้วคือสำหรับคนที่มีอาการป่วยหรืออะไรเป็นพิเศษเนี่ยควรจะมาหมกไหมคะ
ค่ะ อย่างยิ่งค่ะ
อย่างยิ่ง
ค่ะอย่างยิ่งค่ะ
ไม่ว่าจะมีโรคอะไรก็ได้ก็ตาม
เพราะว่า ค่ะใช่ๆที่เป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าทรายเนี่ยมันจะมีน้ำทะเลอยู่ใช่ไหมคะเราอมน้ำทะเลไว้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเนื้อเราเนี่ยจะเต้นแล้วตอนเนี้ยเต้นตุ๊บตับๆแล้วมันเป็นการแลกเปลี่ยนเกลือแร่กัน ในตัวเรากับน้ำทะเลนะคะตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการล้างพิษ เราเป็นอะไรไม่สบายอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกไปทางเหงื่อ
อ๋อ
ค่ะ
ดีมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือเห็นที่มาเนี่ยเป็นทริปของผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยถ้าเด็กๆนี่จะหมกด้วยเนี่ยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะสุขภาพดีหมกได้นะคะไม่ใช่ว่า ไม่ดีแล้วหมกอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็กิจกรรมแบบนี้นี่ยังไงคือท่านผู้อำนวยการก็จะจัดไปเรื่อยๆนะคะมีกันตลอดนะคะ
ค่ะจัดเรื่อยๆใช่
Siam Smile
ค่ะแล้วตอนนี้ก็คือครบ30 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวไปคุยกันค่ะนะว่าน้องโจ้นะคะหลังจากหมกทรายแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างตามมาค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องโจ้
สนุกดีครับ <laughs>
สนุกดีนอนเฉยๆอย่างสนุกดี
นอนเฉยๆรู้สึกสบายมากนะฮะเพราะว่าข้างในเนี้ยทรายเย็น
ใจเย็น
เย็นมาก
เพราะว่าเขาราดน้ำทะเลไปเมื่อกี้
อืม ด้วยมั้ง
ค่ะ
แล้วคือบอกตามตรงนอนอยู่ตรงนี้แล้วเห็นวิวทะเลนี่ก็รู้สึกว่าเออบรรยากาศมันดีมากๆเลยทีเดียว
ค่ะรู้สึกแน่นหน้าอกไหมคะ
นิดหน่อยครับแต่มันก็แน่นทั้งตัวนะ
แน่นทั้ง
แล้วพอนอนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มชินละตอนนี้โอเคละ
ค่ะสบาย
สบายครับ
ค่ะไม่รู้สึกอะไรนะคะก็คือผ่อนคลายสบาย
โอ้ยชิลครับ
อยากนอนต่อไหมคะ
อืมก็ได้ฮะ
<laughs> อันนี้ได้เวลาครบแล้วนะคะเพราะว่า
อ๋อเหรอครับ
หลายๆหลายๆคนเนี่ยก็คือเริ่มไปล้างตัวแล้วน้องโจ้จะไปล้างตัวตอนนี้เลยไหมคะ
โอ้ ได้ครับเวลาผ่านไปเร็วนะ
ค่ะ
ผมยังรู้สึกว่าผ่านแป๊บเดียวเอง
อยากจะนอนต่อ
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคลุกเลยได้ไหมคะ
เห็นคุณหมอบอกว่าพอลุกแล้วให้ไปลงทะเลซะหน่อย
อ๋อค่ะ
ผิวพรรณจะดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุกแล้วเดี๋ยวผมจะขอแวบไปโดดลงทะเลหน่อยแล้วกันครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะงั้นน้องโจ้ลุกด้วยตัวเองได้ไหมคะ
ฮึบ <laughs>
ไม่ไหวค่ะต้องใช้ตัวช่วยนะคะมีตัวช่วยไหม
แน่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฮึบ
ยังไม่มีนะคะลุกยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะพักนะคะ
หรือพี่หนิงช่วยขุดผมออกไปก็ได้นะ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวขอตัวช่วยหน่อยค่ะ จะลุกแล้วค่ะ
ฮึบ
ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นครับ มาแล้ว
งั้นการหมกทรายแบบนี้นะคะ เราก็จะลุกขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ขนาดน้องโจ้นี่แข็งแรงนะคะ ยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ ยังลุกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทรายหนักมากนะคะ ก็จะมีคนมาช่วยนะคะ ช่วยเอาทรายขึ้นมา
ได้แล้ว
น้องโจ้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ ลงทะเลเลยใช่ไหมคะ เป็นไงคะ
โอ้สดชื่น
สดชื่นไปล้างตัวกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับ
เอาละค่ะน้องโจ้ก็ล้างตัวเสร็จแล้วนะคะ โอ้ยน้ำทะเลอุ่นมากเลยตอนนี้ เป็นไงบ้างคะน้องโจ้สั่นเลย
อากาศหนาวนิดนึงครับแต่ ลงไปเล่นแล้วรู้สึกเย็นสบายสบายเนื้อสบายตัว
น้ำทะเลอุ่นหรือว่าเย็นคะ
กำลังดีครับ
อ๋อตอนนี้ก็ประมาณ
แบบ กำลังดีเลย
4 โมง 5 โมงนะคะ โอเคนะคะ
กำลังได้เลยครับแต่ขึ้นมานี่ลมแอบหนาวนิดนึง
งั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่านะคะไม่ไหวแล้ว
โอเคขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับ
ไปอาบน้ำแล้วกินข้าวกันเลยค่ะ
ซิเคด้ามาร์เก็ตนะครับณสวนสีเขาตะเกียบ เที่ยวหัวหินสำหรับช่วงนี้นะครับ เพียงแค่เดินเล่นริมหาด เล่นน้ำทะเล เดินชมเมือง และตลาดหัวหินคงจะไม่พอซะแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนของหัวหินแห่งใหม่ ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนชอบช็อป ชอบชม ชอบชิม ในบรรยากาศสวนสวน ที่โครงการซิเคด้ามาร์เก็ตหรือสวนตลาดนัดจักจั่นภายใต้แนวคิดตลาดนัด เปิดสื่อ เปิดใจ เปิดไอเดีย หรือ Open Mind and Open Meet บนพื้นที่สีเขียวอันร่มรื่น ด้วยแมกไม้มากมายกว่า 10 ไร่ ของ The Venue at สวนสีเขาตะเกียบแห่งนี้ครับ ฟังชื่อแล้วอาจเหมือนตลาดชาวบ้าน แต่จริงๆแล้วเก๋ไก๋ใช่ย่อย คอนเซปต์ของที่นี่มีความแตกต่างจากตลาดที่อื่นครับ เพราะตัวโครงการซิเคด้ามาร์เก็ตถูกสร้างขึ้นให้เป็นแหล่งรวบรวมชิ้นงานศิลปะ สิ่งประดิษฐ์ งานแฮนด์เมด ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้มือสอง สินค้า SME ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ เพื่อนำมาแสดงและจำหน่ายในสไตล์เปิดสื่อครับ และสินค้าที่นี่นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ค่อยซ้ำที่ไหน เนื่องจากเจ้าของโครงการ คัดสรรผลงานที่มาจากไอเดียของตัวเองล้วนๆครับ นอกจากนี้เขายังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปจากชมรมต่างๆ เช่น กลุ่มเล่านิทาน กลุ่มละคร กลุ่มเต้นรำ กลุ่มถ่ายภาพ กลุ่มนักแสดงเปิดหมวก กลุ่มจักรยานผาดโผน และยังมีการแสดงหรือดนตรีสดบนเวทีกลางสวนให้ชื่นชม ซึ่งนักดนตรีที่มาโชว์และกลุ่มนั้นก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสีสันกันอย่างไม่ขาดสาย ที่สำคัญคือแปลกแตกต่างกันทุกสัปดาห์ไม่ซ้ำกันเลยครับ และสิ่งที่ขาดซะไม่ได้ก็คือเป็นศูนย์รวมอาหารอร่อยๆที่หลากหลายทีเดียวครับ ที่ต่างมาร่วมเปิดประสบการณ์ความอร่อย ด้วยเมนูเด็ดๆ จากโรงแรมชั้นนำของหัวหิน และอาหารพื้นถิ่นที่หากินกันไม่ได้ง่ายๆในปัจจุบัน นอกจากที่นี่เท่านั้น เช่น เย็นตาโฟซิซาร์หอยเสียบ อาหารพื้นบ้านอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงของหวาน ไอศครีม เบเกอรี่ และเครื่องดื่มจากร้านอร่อยที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยมาสัมผัสตลาดชิลๆแบบนี้ แวะเวียนกันมาได้นะครับ ทุกวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ครับ ใครมาไม่ถูกโทรถามกันได้นะครับ 032 536 606 ครับ
1, 2, 3, 4.
คุณผู้ชมครับวันที่เรามาถ่ายทำรายการนี้นะครับ ก็ได้มารับชมจักรยานผาดโผนนะครับแหม่ผาดโผนกันเลยทีเดียวดูแล้วเสียวดูแล้วมันดูแล้วทึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นแปลก หาดูได้ยากกันจริงๆครับ
Hold up, fellas. I'm really happy for you. I'm gonna let you finish, but Beyonce had one of the best.
และสำหรับวันนี้ Siam Smile ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ติดตามกันได้ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ